มันเออแสงมาโอ้โหเป็น
ใส่มาสามโต
เปิดเขามาห้าม
รูปแล้ว เย็นเข้ามาเย็นเข้ามา
ที่กล้องใหม่
ติดลงมาถ่ายรูป
เอากล้องดีหมดดิ กล้องไง
ปิดเน็ต
ฮะ
ฮัลโหลเจ๊สองดึงพระอาทิตย์ขึ้นให้หนึ่งหน่อย
มันบนเทียน เทียน
ตังมากู
อย่างงี้ช่างช่างช่างง่วงอดที่มึงแบบมาดึก
อันนี้บอย
ต่อมาแล้วกูจะไปนอน
เดี๋ยวดูเล็บสิโชว์โชว์
อันนี้คืออะไรคะงงอยู่งง
แก้วได้ครับ
เพลงอะไรดี ฟ้าฟ้ายามเย็นไม่เช้าแล้ว
ไว้
เพื่อนมาอยู่นี่
โอ้ กูก็ลืม เอา มาสูงมาไทยรูปหมู่กันก่อนแก้ไหนเลือด
เออเดี๋ยวจะโทรหามันเองก็ได้
ลูกหมู
กดชัตเตอร์กดรัวเลยเก่ง
แล้วแก
ตั้งรัวเลย
เป็นไร
พระอาทิตย์
ขึ้นทุกวันแล้วว่าหลังห้องเราอ่ะ
ปั่นเลย
อืมขึ้นมาตื่นมาหอเองเหรอ
เป็นลูกแม่ จ๋า พี่คอยแน่ ธนูมา
ตามสบาย
เนี่ยมันย้อนแสงของจริง เออดีมาก กินดิกินดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึง
พระเจ้าไปเดินเล่นแบบนี้
ฝึก